สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนียมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ในสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ออกมาเที่ยว อยู่ที่อำเภอข้างเคียงนะครับ เป็นสวนอินทผลัมนะครับ เป็นอีกพืชหนึ่งที่ผมมีความสนใจมากนะครับ อยากอยากมีสวนแบบอินทผลัมเนี้ยสักสวนหนึ่งนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมที่เข้าไป เที่ยวสวนลุงเลิศเนี่ยเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ผมก็เลยมาศึกษา ข้อมูลดู อันที่จริงเนี่ยผม ศึกษามาหลายปีแล้ว วันนี้ก็เลย เข้ามาที่สวนจริงเลยนะครับ ก็ได้ซื้อผลผลิตช่วยไป กิโลละสามร้อยบาทนะครับ เป็นจำนวนสองกิโล เสร็จยัง ระหว่างแถวเนี่ยก็จะมี เป็นดอกกระเจียวนะครับ เป็นดอกกระเจียว ก็เอาไว้ สร้างรายได้อีก ทางหนึ่งนะครับ
บ่ตากแดดหลาย
ตากแดดในเด้อมันป้องกันโควิดเด้อแดดนั่น
เออ มันบ่ตากแดดหั้นแหล้ว
เขาให้ตากแดด
โอ้ นี่
มาสิตากเที่ยแม่
เอาคนขึ้นมานั่งอยู่ข้างๆอินทผลัม
เอาคนบ่แม่นอินทผลัมเนาะ
คนมาแต่ไสเด้อเด้
เบิดแล้วบ่แม่
คนมาแต่ไสเด้อเด้
อู้สวยสวยสวยวันนี้สวย เอา
มีแต่ความสวย
สิตากแดด
เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นกินผลสดนะครับ สุกหวานมาก สดก็หวานพอดีนะครับ
เอ้าดอกนี้คือเอาทิ่ม
โอ้ นี่นี่
แก่แล้วเอาเอา
เนี่ย นี่คือสุกนะครับ
แก่ขายได้ขายแก่
ผลสุก
กินได้หมด
แซ่บหอม อันหัวใจโอ้ย
โลนึง
อืม
โลห้าสิบบาท
เหลือหลายป่ะแม่
เอียง
เหลือหลายบ่ผลผลิตมันนี่
ยังอยู่คือเหมือนห่อไว้นี่ยังอยู่
อ๋อ
ไปแล้วนะ
ยังอยู่ขายเบิดครึ่งหนึงเหรอ
เดี๋ยววันหลังมากินใหม่
โอ้ยอย่าไปกินเยอะ
เดี๋ยววันหลังมากิน
ซื้อไปแล้วก็ไปกินของตัวเองดิ
แม่จ่ายแล้วบ่ เอายัง
จ่ายตังก่อน
แม่จะขึ้นแล้ว
เนี่ยสิไปตัก
จ่ายตังก่อน โอเค ระหว่างรอคุณแม่จ่ายตังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ซึ่งมันนี่คือความพิเศษของอินทผลัมนะครับ ปลูกทุกต้นที่ไม่ใช้เนื้อเยื่อแล้วก็หน่อนะครับ จะมีความพิเศษก็คือ อ่าลักษณะการกลายพันธุ์ของเขา อ่ารสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันแต่ละต้นเนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนกัน ปลูกเสร็จแล้วลุ้นเอานะครับ จะหวานจะอร่อยว่ากันไป นี่คือความพิเศษนะครับ ผมเชื่อว่า ไอ้ตัวนี้แหละ เป็นเสน่ห์ของเขา อ่าสวนนี้อยู่ที่ห้าปีนะครับผมอินทผลัม อยู่ที่ห้าปีนะครับ ก็ให้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่สองเข้าปีที่สามนะครับ ก็ เพิ่งจะให้เต็มที่เนี่ยก็คือปีที่สี่และปีที่ห้านะครับ ให้ผลผลิตเต็มที่ ตัวนี้ปิดไว้ห่อไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นี่ยังไม่สุกนะครับยังไม่สุก ยังเขียวๆอยู่เลย อ่าต้นไหนที่กินผลสุก ก็จะใช้ถุงกระดาษห่อไว้แบบนี้นะครับ ส่วนต้นไหนที่กินผลดิบนะครับ กินผลดิบก็ เปิดเลยนะครับ เพราะว่าต้นไหนที่ ด้วยความเอาเมล็ดมาปลูกนะครับ ต้นไหนที่มันมีความฝาดก็จะเหลือไว้กินผลสุก นะต้นไหนที่มีความหวานก็เหลือกินเป็นผลสดไป ดอกกระเจียวนี้ส่งตลาดนะครับผม ทำเป็นมัดเป็นมัดมัดละสิบบาท ก็วันหนึ่งก็ได้ละห้าหกร้อยนะครับ ส่วนอินทผลัมก็กิโลละสามร้อยบาทนะครับ สวนอยู่ที่อำเภอคำตะกร้านะครับตรงข้ามกับโรงเรียนบ้าน หนองลาดนะครับ มาทางบ้านห้วยหินนะครับผมก็จำบ้านได้ไม่แม่น ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลให้อีกทีหนึ่ง ตำแหน่งพิกัดสวนนะครับ
มันอันเฟื่องสิกายนี่อันตัวนี้ถมลงมาตัวนั้นก็เป็นปุ๋ยต่อนะ
อืมสมกันจังซั่นล่ะติ
เออ
แม่ขโมยยังอีก
<laughs> ปะ
หมากสุก
ไป
ไป ขอบคุณหลายๆ
โอเคครับแม่ครับสวัสดีครับ
ดีจ้า โอ้ยสิดา
เอาละครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับ